ข้างนอกนี่อย่างกับซาฟารีผีตาโขนยักษ์เลยจิมมี่เจ
คุณจ้างผมจากโฆษณาหนังสือพิมพ์คงจะได้ยอดมนุษย์มาลงนะ
กริมล็อกขายรถออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้นั่นมันไดโนเสาร์ต่างดาว
กุญแจรถอยู่ไหน
เดี๋ยวต่อสายตรงสตาร์ทเลย
เราต้องพึ่งคุณครับ โดยด่วนเลย
อยากรู้ใช่ไหมล่ะทำไมถึงมากันไม่หยุด
นั่นเพราะถูกจับตัวมาหรือเจอทรานส์ฟอร์เมอร์ครั้งแรก
ก็ทั้งสองอย่าง กว่าพันปี ที่ถูกเก็บซ่อน อดีตลับของทรานส์ฟอร์เมอร์ ที่นี่บนโลก เพื่อจะพิทักษ์อนาคต เราต้องปลดปล่อยอดีต
จากผู้กำกับไมเคิลเบย์
มีวันนี้นายต้องจัดหนักหน่อยนะเพื่อน
คือผมรักบอสนะ
เพื่ออะไร
สั่งเสีย
แค่โดนบอกถั่วเอง
ปอทัวร์หรอกเหรอเหมือนมันทะลุไปเลย
สองโลกเข้าห้ามพันมีเพียงหนึ่งที่รอด
มิถุนายนนี้
ต่อไว้
หนูอยากอยู่ สู้กับพวกนั้น
คืออะไร ผลการลองดี
ทรานส์ฟอร์เมอร์ ห้า อัศวินรุ่นสุดท้าย ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์